กรณีศึกษานะครับ เกิดขึ้นจากสมาชิกท่านหนึ่งอืม เมนูของ NVDA รู้สึกฟังแล้วงงๆอ่ะเดี๋ยวผมขออนุญาตกดเข้า NVDA เมนูนะครับ โดยการกด insert N หรือ cap lock N นะครับ NVDA key menu บวก N ครับผม
N V D A P C
เอออะไรนะ NVDA key C
U P W S P C V
อ๋อนี่ผมเลื่อนลูกกดลูกศรลงนะครับ
T S P C P
อ่า to เออ อันนี้เป็นเมนู to อันแรกน่าจะเป็น preference ลูกศรลงครับ
O S P C H
help เป็น hold
Configuration Profile C
อ่าอันนี้ยังอ่านอ่าน configuration profile
P E P R P O P J P Configuration C K
หรือแม้กระทั่ง
D
ผมอยู่ที่ desktop
Sound Transcriber ยี่สิบ
อ่า อย่างนี้แล้วผมกด เอฟ สอง เพื่อจะ edit
Redigier H Sound Transcriber G
Redigier head head อย่างเหรอ
Sound Transcriber
เออ คืออันเนี้ยยังดีที่เอ่อ พี พี ตาทิพย์ยังพออ่านได้บ้างนะครับ สาเหตุนี้อันนี้ยังดี มันยังมีอีกบางอย่างที่ตัว Screen Reader ของเราตัว ที ที เอส หรือ Text to Speech ไม่อ่านเลย อันเนี้ยเราก็จะยุ่งมากขึ้น ถ้าเกิดอาการแบบนี้แล้วเราเออลองกดเปลี่ยนภาษา
ไทยวงเล็บเปิดไทย English วงเล็บเปิด
อ่ะ อันนี้ยังพอได้บนบอกบอก English ไทย แต่ทางที่ดีนะครับ เราพอที่จะกดคำสั่งทางลัดได้พอบ้างนะครับ ให้เมนูอยู่ที่เมนูภาษาอังกฤษแล้วกัน แล้วกด insert อ่า NVDA key แล้วกัน NVDA key คุณจะกด insert หรือ cap lock ก็ได้ แล้วกดตัว control แล้วกดตัว G golf นะครับ insert control G บนแป้นพิมพ์ เดี๋ยวเดี๋ยวผมลองกดว่าเปลี่ยนเป็น
ไทยวงเล็บเปิดไทยแลนด์
เราเราไม่รู้ว่าเราอยู่ไทยหรืออังกฤษนะครับ สมมุติว่าผมกดเป็นไทย แล้วผมกด NVDA key บวก control แล้วกดตัว G ซึ่งไม่รู้ตัว G หรือสระ A
N V D A Settings colon General
ดังนั้นไม่ต้องไปกังวลครับว่าคุณจะอยู่ภาษาไทยหรือภาษาอังกฤษนะครับ แป้นพิมพ์เนี่ย ครับ
Desktop D English วงเล็บเปิด
คุณจะอยู่ English ก็กด NVDA key บวก Control บวก G
N V D A Settings colon General
ก็เข้าสู่ General หรือ
Desktop D ไทยวงเล็บเปิด
คุณอยู่เมนูแป้นพิมพ์ภาษาไทยก็กด Insert Control สระ A
N V D A Settings colon General วงเล็บเปิด Normal Config
อ่ะ แล้วก็จะเข้าสู่ normal configuration ก็คือตัว general นะครับ ให้กดปุ่ม home นะครับ หาปุ่ม home end ให้กด home ครับ
User Default
ให้เขากลับมาที่ user default นะครับ แล้ว enter ครับ
Power Configuration V Rendering D U N V D A must be restarted for the new language to take effect จุด Restart now not P R plus N
อย่างเงี้ยยังพอได้นะครับ คือเขาก็จะมาโฟกัสอยู่ที่ปุ่ม restart now เนี่ยครับ แล้วเราก็ enter ได้เลย ปึ้งอ่ะ อันเนี้ยแล้ว
P P
ลองกด insert n ใหม่
N V D A Menu Preference Sub Menu P
เลื่อนลูกศรลงก็จะเป็น preference
Tools Sub Menu
to เหมือนเดิมแล้วนะครับ แต่ในกรณีนี้ยังพอที่จะง่ายนะครับ
Des
เอ่อถ้าโหเดี๋ยวผมเพื่อนๆครับ อย่าลองเล่นกับผมนะครับ ถ้าไม่เชี่ยวชาญ อันนี้ถ้าคุณไปเจอกรณีว่าเมนูของ N V D A อ่าเข้า N V D A เมนูนะครับ แล้วเขาอ่านเป็นภาษาอื่น คุณจะต้องเข้าไปที่เมนู General นะโดยการกดคำสั่งลัด Insert Control G แล้วก็กด Home ให้กลายเป็น User User Default นะครับ แล้ว Enter ไป เขาก็จะถามว่าจะต้องการ Restart ไหมเพื่อ Take Effect ก็คือให้เป็นผลกับการเปลี่ยนภาษาก็ Enter ได้เลย เพราะสมาชิกอาจจะไปกด Insert Control G
N V D A Settings colon General วงเล็บเปิด Normal Configuration วงเล็บปิด Dialog General Property Page N V D A Language วงเล็บเปิด Require Restart วงเล็บปิด colon Combo Box User Default Colon Alt plus
เขาจะโฟกัสอยู่ที่ language ให้เราเปลี่ยนและอยู่ที่ user default บางคนไปเผลอกดลูกศรลง ลงลงลงเนี่ย
Africa Mari Amharic And
Amharic อ่ะอยู่ที่
Arabic R
Arabic ก็ได้ แล้วก็ไปเผลอกด enter
Language Configuration Change Dialog N V D A must be restarted for the new language to take effect จุด Restart now button Alt plus N
แล้วก็จะอยู่ที่ปุ่ม restart now แล้วไปเผลอ enter อีก คือการเปลี่ยน
P P
เมนูภาษาของ N V D A เนี่ยเขาต้องยืนยันด้วยการ restart นะครับ ดังนั้นคุณล่ะครับ เป็นคนไปเปลี่ยนจริงๆ เขาถามยืนยันแล้ว คุณก็ยังยืนยันเปลี่ยนอีก ก็เรียบร้อยเลย ดังนั้นเดี๋ยวผมตอนนี้เราเปลี่ยนเป็นภาษาอาหรับิกนะครับ ผมลองกด N V D A key บวก N insert N
N V D A
เนี่ย N V D A ขึ้นมาแล้วเลื่อนลูกศรลง ไม่อ่านเลยเนี่ย preference ไม่อ่าน เพราะตาทิพย์อ่านภาษาอาหรับิกไม่ได้ อื
Des
อนะ
TeamViewer ยี่สิบเอ็ดสี่สิบห้า
อ่าเนี่ยก็ลองกด เอฟ สอง
TeamViewer
edit หายไปไม่อ่าน edit ด้วย
TeamViewer
อ่ะ ถ้าเกิดในกรณีนี้เนี่ยนะครับ กรณีที่ไปเปลี่ยนภาษาเป็นคือ N V D A ไม่อ่านเมนูภาษาแบบนี้นะครับ เพราะว่าเพราะเพราะสาเหตุว่าคุณไปเปลี่ยนภาษาด้วยนะ เพราะสาเหตุว่าคุณไปเปลี่ยนภาษาของเมนู N V D A ให้กดไม่ว่าคุณจะอยู่
English วงเล็บเปิดอยู่ไทยวงเล็บเปิดไทยแลนด์วงเล็บ
คีย์บอร์ดภาษาอะไรก็ตามนะครับ ให้กด N V D A key จะใช้ insert หรือ cap lock ก็ได้นะครับ กดไว้ค้างไว้ กด Control ค้างไว้ปุ่มที่ สอง แล้วกดตัว G หรือสระ A ก็ได้ กดไปปึ้ง
N V D A colon วงเล็บเปิดวงเล็บปิด
เนี่ยครับ N V D A colon วงเล็บเปิดวงเล็บปิดนะครับ หลังจากนั้นกดปุ่ม Home ครับ หรือเลื่อนลูกศรย้ำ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 จนเนี่ยเนี่ยจนอยู่ด้านบนสุดนะครับ
L
บางคนบอกไม่มีปุ่ม Home End ให้กดลูกศรขึ้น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 ลุ้นว่าสุดแล้วละกัน ลุ้นว่าสุดแล้ว กดลูกศรขึ้นจนคิดว่าสุดแล้ว ขึ้นย้ำปล่อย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  จนคิดว่าสุดแล้ว แล้วกด Enter ครั้งที่หนึ่ง
N V D A จุด
แล้วเขาจะพูด NVDA จุดให้กด Enter ครั้งที่สอง เขาจะปิดและเปิด NVDA ใหม่ Restart นะครับ
P P A ตาทิ
แล้วเมนูจะกลับมาเป็น User Default ตามค่าของ Microsoft นะครับ ว่าคุณตั้งภาษาของ Windows ว่าเป็นไทยหรือเป็นอังกฤษ แต่โดยส่วนใหญ่ถ้าเป็น Windows ภาษาอังกฤษก็จะกลับมาเป็น
N V D A Menu
นี่ครับ เปิด NVDA Menu ครับ Insert N หรือ Cap Lock N แล้วก็กดลูกศรลง
Preference Sub Menu P
Preference Sub Menu จะขึ้นมาแบบนี้กลับมาเป็นปกตินะครับ
Desk
อันนี้สาธิตว่าเป็นกรณีศึกษาที่เจอสมาชิก เอ๊ะทำไมภาษาคุณเปลี่ยน แล้วคุณก็บอกว่า เออผมไม่ได้ทำเลยครับ ผมไม่ได้ทำอะไรเลย มันเป็นของมันเอง มันเป็นไม่ได้นะครับ เพราะว่ามันเกิดจากการยืนยันด้วยมือของเราเองนะครับ มือของเราเองที่ไปเปลี่ยนภาษาแล้วก็ยืนยันการเปลี่ยนด้วยตัวเอง แต่ถ้าคุณยืนยันว่าไม่ใช่เป็นคุณเปลี่ยน ก็อาจจะเป็นคนอื่นมาเปลี่ยนก็ได้นะครับ ดังนั้นนี่คือวิธีการแก้ปัญหาเวลาที่เมนูภาษาของ NVDA เปลี่ยนไปไม่คุ้นเคย ไม่เป็นอังกฤษไม่เป็นไทย ก็มาเรียนรู้ไปด้วยกันครับกับผมสีโชค บริการหมอคอมหนึ่งสี่หนึ่งสี่ Plus ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้ว มีความรู้ดีๆจะมาแบ่งปันกันครับ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับผม